สวัสดีค่ะ Porsche Patty channel นะคะ ปฏิทินท้าวเวสสุวรรณเดือนมีนาคม สองห้าหกแปด นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูเดือนมีนา เรามาดูเดือนมกรากับเดือนกุมภาก่อนนะคะ เดือนมกราคม วันที่สองนะคะ เลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่ง ก็จะเป็นเลขสองศูนย์เก้านะคะ แล้วก็ รางวัลเลขท้ายสองตัวห้าหนึ่งนะคะ มีทั้งบนและล่างเลยนะคะ ต่อไปไปดูวันที่สิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ดมกรา วันที่สิบเจ็ดมกราเลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่ง เจ็ดเจ็ดเก้านะคะ และก็เลขท้ายสองตัวเป็นสองสาม มีทั้งบนและล่างเลยนะคะเจ็ดเก้าก็จะเป็นสองตัวท้ายของ เลขสามตัวนะคะด้านบน อ่าต่อไปเราไปดูเดือนกุมภาพันธ์กันนะคะ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ เลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่ง เจ็ดศูนย์ศูนย์นะคะ แล้วก็ เลขท้ายสองตัวเป็นห้าหนึ่งนะคะ งวดต่อไปเป็นวันที่สิบหกกุมภา เลขท้ายสามตัว ของรางวัลที่หนึ่งจะเป็นสามเจ็ดเจ็ด แล้วก็เลขท้ายสองตัวเป็นห้าศูนย์นะคะ สามเจ็ดเจ็ด สามตัวเลยนะคะส่วนใหญ่จะเป็นตัวเลขของชุดด้านบนนะคะ ปฏิทินท้าวเวสสุวรรณ อ่ะต่อไปเราไปดูเดือนมีนาคมกันนะคะ เดือนมีนาคมนะคะ ตัวเลขสามตัวก็จะเป็นศูนย์เก้าเจ็ด กับ ห้าห้าสองแล้วก็มีศูนย์หนึ่งสี่มาด้วยนะคะ อ่าแล้วก็ชุดตัวเลขสองตัวจะมีสามสอง สามห้า สองเก้า หกห้า ศูนย์เก้า ห้าศูนย์ แปดสอง หกหก หนึ่งห้า หกสี่ ศูนย์แปดแล้วก็เก้าห้านะคะ อ่าแล้วก็จะมีเลขประจำวันด้วยนะคะ ของวันที่หนึ่งจะเป็นเลขหกกับเลขสี่นะคะ อ่าแล้วก็ วันที่สิบหกจะเป็นเลขห้ากับเลขเก้านะคะ อ่างวดนี้อาจจะเป็นเลขห้ากับเลขเก้านะคะ อ่าเอาให้ดูกันทั้งวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สิบหกกันเลยนะคะ ตัวเลขจะค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะแล้วก็มีตัวเลขปริศนาด้านล่างด้วยค่ะ อ่า เป็นแปดสองเก้าแล้วก็ ห้าหนึ่งหกนะคะ อ่าลองเลือกตัวที่ชอบตัวที่ใช่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ